จุดเริ่มต้นกับการเป็นนักมวยอายุ 18 ปีเนี่ยมันแทบจะไม่มีใครที่มาเริ่มต้นฝึกจริงจังตอนอายุ 18 ปี แต่แอนโทนีโจชัวกลับมาเริ่มต้นในตอนอายุ 18 ปี แล้วเริ่มต้นในแบบขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ถือว่าช้ามากช้าสุดๆครับ พอขึ้นชกมวยครั้งแรกหลงรักทันที แล้วก็บอกตัวเองณวันนั้นเลยครับว่าจะทะเยอทะยานไปให้ได้ไกลที่สุด จะต้องคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ จะต้องเป็นแชมป์โลกให้ได้ นี่คือเรื่องราวชีวิตของแอนโทนีโจชัวครับนักชกที่เคยผ่านงานการเป็นช่างก่ออิฐมาก่อน สุดท้ายหลังจากการฝึกมวยแบบเข้มข้นครับ 4 ปีครับ จากปี 2008 ถึง 2012 มันก็เป็นผลที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จจริงๆครับ โจชัวไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกอย่างที่คาดหวังเอาไว้
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Fit Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนครับ ฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ทางช่องของเราครับ Main Stand ครับกำลังจะเข้าใกล้สู่หลัก 300,000 sub แล้วนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ เรื่องราวของหมัดมวยในวันนี้นะครับ เป็นชีวิตของนักมวยชาวอังกฤษคนหนึ่งครับ ดีกรีถึงขั้นแชมป์โลกเฮฟวีเวทเลย แล้วก็การต่อสู้การเริ่มต้นของเขาเนี่ยนะฮะอาจจะดูช้ากว่ามวยคนอื่นครับ แต่มันเป็นข้อพิสูจน์ครับว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่เมื่อเริ่มแล้วต้องจริงจังกับมัน ทุ่มเทกับมัน และประสบความสำเร็จกับมันให้ได้ นี่คือเรื่องราวชีวิตของแอนโทนีโจชัวครับ นักชกที่เคยผ่านงานการเป็นช่างก่ออิฐมาก่อน และก็เริ่มชกมวยตอนอายุ 18 ปี แต่ก้าวไปไกลถึงแชมป์โลกครับแอนโทนีโจชัวเกิดที่วัตฟอร์ดครับในประเทศอังกฤษนะฮะเป็นลูกครึ่งไนจีเรียอังกฤษ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยแยกทางกันตอนอายุ 4 ขวบครับ และโจชัวก็อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของคุณแม่ ซึ่งเป็นชาวไนจีเรียนะครับเขาเติบโตแล้วก็คุ้นเคยกับเมืองวัตฟอร์ดอย่างมากครับ จนถึงอายุ 11 ปี ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ ครอบครัวของเขานะครับมีเหตุที่ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศไนจีเรียครับ จากเด็กที่เติบโตในอังกฤษนะครับประเทศที่ศิวิไลซ์นะครับ การได้ยินว่าเอ้ยต้องกลับไปอยู่ที่ไนจีเรียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แม้ว่าไนจีเรียอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เจริญแล้วก็มั่งคั่งที่สุดประเทศหนึ่งครับในทวีปแอฟริกา แต่นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้แอนโทนีโจชัวนั้นเรียนรู้มากขึ้น เขาถูกส่งเข้าสู่โรงเรียนประจำครับชื่อว่าเมฟลาเวอร์โรงเรียนนี้ถือเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สำหรับเด็กๆมีตังค์แล้วกันครับ เป็นโรงเรียนประจำที่เน้นในเรื่องของวินัยแบบเข้มงวดมากๆครับ เด็กๆที่นี่จะถูกสอนให้รู้จักเคารพความสามารถของตัวเองครับ ต้องมีความรับผิดชอบเมื่อใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ทุกคนจะต้องทำเองทุกอย่างนะฮะอันนี้โจชัวเล่าให้ฟังว่าทุกอย่างต้องเป๊ะมากครับ วินัยที่นี่เนี่ยมันเหมือนอีกระดับขั้นหนึ่งเลยครับ ต้องดูแลตัวเอง รีดเสื้อผ้าเองนะฮะซักเองนะครับ มีความเคารพต่อรุ่นพี่เสมอนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันแตกต่างจากตอนที่เขาอยู่วัตฟอร์ดเลยครับ เพราะ 11 ปีในช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบหัวโจกของกลุ่มด้วยซ้ำไป แต่พอมาอยู่ที่ไนจีเรียทุกอย่างเปลี่ยนครับ แต่สิ่งสำคัญคือเขาต้องเรียนรู้กับมันให้ได้ ปรับตัวกับมันให้ได้ เขาเล่าต่อครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนำมาซึ่งการเรียนรู้ครับผมเรียนรู้มากมายที่ไนจีเรียใช้เวลาออกมาข้างนอกบ้างในช่วงเวลาที่เหมาะสมพูดคุยกับคนท้องถิ่นดูวิถีชีวิตของเขาพวกเขาทำงานอะไรกันบ้างอยู่กินกันยังไงบ้างหรือว่าผมพอจะช่วยเหลือใครได้บ้างพยายามทำทุกอย่างครับแม้กระทั่งการหัดพูดภาษาท้องถิ่นผ่านไป1ปีครับเขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างทันตารับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยสติปัญญาของตัวเองและสู้กับความกลัวอย่างกล้าหาญนั่นคือบทสรุปคร่าวๆครับชีวิตของแอนโทนี โจชัวในไนจีเรียระยะเวลาอย่างที่บอกครับมันแค่ปีเดียวครับแต่เป็นปีเดียวที่น่าจดจำมากๆมันถึงขั้นที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยสักแผนที่ประเทศไนจีเรียเอาไว้ที่ไหล่ขวาในช่วงภายหลังด้วยครับเหมือนเป็นการแบบเตือนให้เรียนรู้ว่าภูมิใจแค่ไหนในการผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาได้ตอนอายุ12 เขาย้ายกลับมาอยู่ที่วัตฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วไอ้ความเชี่ยวกรากหรือการใช้ชีวิตที่ไนจีเรียนะครับมันทำให้เขาเติบโตมากกว่าเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันพอมาเจอเพื่อนๆนะครับหลายๆคนก็อยากทดสอบครับว่าเด็กคนนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างก็เลยบอกว่าเฮ้ยแอนโทนีลองต่อยเข้ามาที่ท้องฉันหน่อยสิซึ่งพอออกมาตุ้มนะครับเขาบอกตัวเองเลยว่ารู้เลยครับว่าเติบโตขึ้นจริงๆทั้งร่างกายและก็จิตใจด้วยรูปร่างของเขาครับความที่เป็นเด็กตัวใหญ่มันทำให้เขาเล่นกีฬาเก่งแทบทุกอย่างครับ แต่ไม่เคยข้องแวะกับการชกมวยเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาผ่านไปอีกประมาณ6ปีครับจาก12กลายเป็น18ขวบแอนโทนี โจชัวมีโอกาสลงนวมครั้งแรกครับแล้วมันก็ปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยครับว่าความคิดคือฉันไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยทำไมไม่เคยรู้จักกีฬาแบบนี้เลยก่อนหน้านั้นก็คือเหมือนเด็กอังกฤษทั่วไปครับเล่นฟุตบอลเล่นทุกวันนะครับแม้ว่ามวยจะเป็นหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความนิยมแต่เขาไม่เคยข้องแวะด้วยเลยครับแม้กระทั่งการเชียร์หรือการดูถ่ายทอดสดก็ไม่เคยครับพอลงนวมครั้งแรกมันเลยเหมือนแบบเปิดโลกใหม่ให้กับแอนโทนี โจชัวเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับจุดเริ่มต้นกับการเป็นนักมวยอายุ18ปีเนี่ยว่าช้ามากครับมันแทบจะไม่มีใครที่มาเริ่มต้นฝึกจริงจังตอนอายุ18ปีถ้าเราย้อนกลับไปถึงระดับตำนานอีกหลายๆคนเนี่ยนะครับไมค์ ไทสันเนี่ยต่อยในระดับสมัครเล่นตั้งแต่อายุ16 ฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์ก็เป็นแชมป์โลกโอลิมปิกจูเนียร์มาก่อนแมนนี่ปาเกียวอันนี้คือหัดชกตั้งแต่จำความได้เลยครับแต่แอนโทนี โจชัวกลับมาเริ่มต้นในตอนอายุ18ปีแล้วเริ่มต้นในแบบขั้นพื้นฐานเลยนะครับถือว่าช้ามากช้าสุดๆครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าชื่นชมก็คือมุมมองของเขาครับพอขึ้นชกมวยครั้งแรกหลงรักทันทีแล้วก็บอกตัวเองณวันนั้นเลยครับว่าจะทะเยอทะยานไปให้ได้ไกลที่สุดจะต้องคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้จะต้องเป็นแชมป์โลกให้ได้ฟังดูมันดูไกลมากครับมันดูแบบเพ้อฝันนะครับคุณเพิ่งเริ่มต้นชกมวยเองแล้วเริ่มช้ากว่าคนอื่นด้วยคาดหวังจะไปถึงเป้าหมายสูงสุดแต่เขาเป็นแบบนั้นครับมองเห็นเป้าหมายชัดเจนมากแล้วโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางตรงนั้นหลังจากเริ่มชกในปี 2008 ครับก็ค่อยๆพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆเขากลายเป็นนักชกสมัครเล่นที่พอมีทรงเลยครับด้วยความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็เป็นมวยสมองในเวลาเดียวกันครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่างานอดิเรกของโจชัวตั้งแต่อยู่ไนจีเรียหนึ่งอย่างก็คือการเล่นหมากรุกครับเขาพูดเสมอครับว่าหมากรุกเนี่ยทำให้เขาได้ฝึกทักษะการวางแผนและกลยุทธ์ต่างๆซึ่งสามารถเอามาปรับใช้ได้ในการชกมวยเขาเคยพูดเลยครับว่าหมากรุกก็เหมือนชกมวยแหละครับการเดินแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอยู่บนสังเวียนต้องมองหาวิธีการกินคู่ต่อสู้ให้ได้หยุดการเดินหน้าของพวกเขาให้ได้แล้วก็ตอบโต้ ด้วยการโจมตีกลับ มันต้องคิดเผื่อหรือต้องคิด 2 ชั้นตลอดเวลา และด้วยผลงานที่มันดีขึ้นเรื่อยๆครับก็เริ่มมีแมวมองมีเอเย่นเข้ามาติดต่อ มีอยู่ข้อเสนอหนึ่งครับยื่นข้อเสนอ turn pro เลยครับให้เป็นนักมวยอาชีพเลย พร้อมกับมีค่าเซ็นสัญญาเนี่ย 50,000 ปอนด์ 50,000 ปอนด์นี่มหาศาลมากครับสำหรับตัวเขา คือต้องเข้าใจก่อนว่าโจชัวไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยและมากมาย ก็ต้องพูดตรงๆก็คือปากกัดตีนถีบครับ ช่วงที่ชกมวยสมัครเล่นเนี่ยก็ต้องทำงานเพิ่มเติมไปด้วย เพื่อให้อยู่รอด รวมถึงการเรียนในมหาวิทยาลัยด้วย ดังนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเขาเลยต้องไปรับจ็อบกับการเป็นอาชีพคนก่ออิฐในไซต์งานก่อสร้างครับ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยมีเงินจับจ่ายในแต่ละเดือนแบบพอเอาตัวรอดไป เพราะฉะนั้นไอ้50,000 ปอนด์เนี่ยเป็นเงินเยอะมากครับ ถ้าเราพูดกันตรงๆ เป็นคนอื่นอาจจะตอบรับไปแล้วครับ แต่ปรากฏว่าแอนโทนีโจชัวปฏิเสธครับเขารู้ดีว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมครับ ประสบการณ์เขายังน้อย และเป้าหมายของเขาเนี่ยมันชัดเจนครับ อย่างที่บอกคือเขาต้องการชิงเหรียญทองโอลิมปิกก่อน ซึ่งณเวลาตรงนั้นเนี่ยมันพอเห็นครับว่าในปี 2012 สหราชอาณาจักรจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก เขาปักหมุดไว้ตรงนั้นเลยครับว่าจะต้องไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ก่อน หลังจากนั้นค่อย turn pro นี่คือการเดินหมากชีวิตที่ล้ำลึกมาก แล้วก็จะบอกว่าสุ่มเสี่ยงในคราเดียวกันก็พูดอย่างนั้นได้ครับ เพราะมันไม่มีใครรู้ครับว่าตัวเขาจะประสบความสำเร็จได้มากน้อยขนาดไหน หรือบางคนอาจจะมองว่าเงิน 50,000 ปอนด์มันก็เหมาะสมกับการเซ็นสัญญาหรือกับการที่ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่โจชัวเลือกที่จะใจเย็นครับ แล้วก็เดินตามเส้นทางที่ตัวเองวางเป้าหมายเอาไว้ เขาเล่าให้ฟังต่ออีกครับว่าช่วงแรกเนี่ยหนักหน่วงมากครับ สเต็ปเท้าเนี่ยห่วยแตกเลยครับว่าแบบนี้เลย footwork นี่ห่วยมาก ซึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลครับที่ทำให้ตัวเขาคิดว่ายังไม่พร้อมสำหรับการก้าวข้ามไปสู่การ turn pro จึงฝึกซ้อมอัดแน่นด้วยทักษะพื้นฐาน ให้โครงสร้างเนี่ยมันแน่นก่อนครับ ให้ basic มันแน่นก่อน แล้วค่อยเดินหน้าต่อไป สุดท้ายหลังจากการฝึกมวยแบบเข้มข้นครับ 4 ปีครับจากปี 2008 ถึง 2012 มันก็เป็นผลที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จจริง ๆ ครับโจชัวไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกอย่างที่คาดหวังเอาไว้ และหลังจากนั้นมันก็เป็นการเดินทางตามขั้นบันไดที่เขาวาดฝันเอาไว้ครับ ก็คือการ turn pro แน่นอนครับ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาจะต้องเจอด่านทดสอบที่มันยากขึ้น มันก็ท้าทายมากขึ้นครับ เขาเริ่มชกมวยอาชีพภายใต้สังกัดของ Matchroom Sport ครับ โดยโปรโมเตอร์รุ่นใหม่ไฟแรงครับ นั่นคือเอ็ดดี้เฮิร์น แล้วก็ฉายแววสุดๆเลยครับ ไฟต์ประเดิมสังเวียนอาชีพเนี่ยคือปี 2013 ครับ ชนะเอมานูเอลเลโอจากอิตาลีแบบ TKO ในยกแรกเลยครับ และก็ชนะอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ จนเริ่มถูกจับตามองในระดับสากล คราวนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นเลยครับ จนถึงแมตช์สร้างชื่อก็คือการเอาชนะวลาดิเมียร์คริชโกครับยอดนักชกจากยูเครนในปี 2017 จากนั้นก็ดังเป็นพลุแตกทันทีครับ กวาดแชมป์โลกได้มากมายหลายสถาบัน และกลายเป็นคนดังกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลของสังคมอังกฤษไปเลยครับ เขาเคยทำสถิติในการชกครั้งเดียวนะครับ มีคนเข้ามาดูเนี่ยในสนามถึง 80,000 คนเหนือสิ่งอื่นใดครับ คือเรื่องราวความสำเร็จของเขาครับ จากก้าวแรกจนถึงณปัจจุบันถูกยกย่องให้เป็นแรงบันดาลใจระดับประเทศเลยครับ นี่คือที่สุดของความฝันที่จะเป็นจริงได้ครับ ก็คือลงมือทำและต่อให้คุณเริ่มต้นช้าแค่ไหน ก็อย่ากลัวที่จะก้าวเดินครับ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตครับ อย่างน้อยได้เริ่มต้นแล้ว มันจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง และภาพฉากนอกหลายๆคนอาจจะมองแค่ยอดพีระมิดหรือจุดที่เขาประสบสำเร็จ แต่เชื่อเลยครับว่าในระยะ 4 ปีที่เขาทุ่มเทหรือ ใส่ทุกอย่างครับเพื่อการฝึกซ้อมให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆมันเป็น4ปีที่เข้มข้นมากๆครับกิจวัตรคือไม่มีอะไรเลยครับนอนตื่นกินซ้อมมวยอยู่แค่นี้ครับทำซ้ำไปเรื่อยครับทุกๆวันบางคนอาจจะบอกว่าแอนโทนีโจชัวมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงไอ้4ปีนี่แหละครับซึ่งไม่ค่อยมีใครมองเห็นมันเป็น4ปีที่ปริมาณคุณภาพของการซ้อมนั้นสุดยอดมากๆครับและถ้าเขาไม่ทุ่มเทหรือเสียสละมากพอนะครับบอกได้เลยครับว่าไม่มีทาง ที่จะก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้ในบทสัมภาษณ์เขาสรุปไว้น่าสนใจมากๆครับแอนโทนีโจชัวบอกว่าคุณอยากจะแข็งแกร่งและเป็นผู้ชนะไหมถ้าใช่จงยืนรับหมัดน็อกจากชีวิตด้วยความกล้าทั้งหมดที่มีถ้าคุณโดนมันอัดแล้วคุณต้องอย่าถอยครับยิ่งฝันของคุณสูงมากเท่าไหร่คุณยิ่งต้องห้ามหวั่นไหวเด็ดขาดผมคิดอยู่เสมอว่าตัวเองจะเป็นแชมป์โลกได้ตั้งแต่วันแรกที่ผมใส่นวมและการจะเป็นแชมป์ได้นั้นผมเชื่อมั่นในความพยายามให้หนักมากกว่าคนอื่นไม่เช่นนั้นไม่มีทางเป็นที่หนึ่งแน่นอนจะบอกว่าเคล็ดลับก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวครับมันเป็นคุณสมบัติของทุกคนที่ประสบความสำเร็จผมใช้แบบนี้แล้วกันครับใช้ชีวิตอย่างมีสติรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและรับมือด้วยสติปัญญาและเมื่อเจอฝันของตัวเองมุ่งมั่นกับมัน โฟกัสกับมันและเดินหน้าครับอย่างไม่หวั่นไหวแค่นั้นเลยครับชีวิตมันไม่เคยง่ายอยู่แล้วครับแต่โอกาสที่คุณจะเป็นผู้ชนะมีอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้จากผู้ชายคนนี้ครับแอนโทนีโจชัวคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับแฟนหมัดมวยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งฝากไว้ด้วยครับช่อง Main Stand นะครับส่วนช่องทางอื่นๆครับก็ยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast